ตัวช่วยงานขัดมัน ขัดหยาบ ขัดเรียบ พื้นปูน ต้องเครื่องขัดมันพื้นปูน All New Marton รุ่น 60 เซน จะช่วยให้พื้นปูนของคุณเรียบเนียนสม่ำเสมอ ไม่แตกร้าว ด้วยขนาดความกว้าง 60 เซน ที่จะช่วยให้สามารถเข้าพื้นที่ได้มากขึ้น เข้าซอกมุมได้มากยิ่งกว่าเดิม จึงเหมาะกับหน้างานที่มีพื้นที่จำกัด ขนาดเล็กลงแต่ความสามารถเพิ่มขึ้น เรียกได้ว่าจิ๋วแต่แจ๋ว ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์เบนซิน 5.5 และ 6.5 แรง ให้แรงขับเคลื่อนที่ต่อเนื่อง ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ อีกทั้งยังนิ่งเรียบ ไม่สั่นไม่ส่าย ช่วยลดความเมื่อยล้าของผู้ใช้งาน ประหยัดทั้งแรงและเวลา นอกจากนี้ยังมีออปชันอื่น ๆ ที่ช่วยให้การใช้งานสะดวกสบายยิ่งขึ้น เช่น คันโยก safety เปิดปิดเครื่องยนต์ ดับเครื่องง่าย ไม่ต้องไปปิดที่ตัวเครื่อง ระบบความปลอดภัยแบบครบครัน มีระบบตัดการทำงานฉุกเฉิน เมื่อเครื่องสูญเสียการควบคุม และโครงสร้างป้องกันรอบตัวเครื่องและใบขัด เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งาน ด้ามจับกระชับมือ ปรับให้เข้ากับสรีระของผู้ใช้งาน ตัวปรับใบขัดมัน สะดวกใกล้มือ หมุนขวาเปิดใบขึ้น หมุนซ้ายปรับใบลง และยังมีถาดขนาด 60 เซน และใบขัด 60 เซน อีก 4 ใบ ชุดเสื้อเกียร์ ช่วยระบายความร้อนของชุดเฟืองและช่วยลดแรงกระชาก ทาง Marton ยังมีรุ่นขนาด 100 เซน และ 120 เซน ให้เลือกใช้ตามความเหมาะสม สินค้ารับประกันยาวนานถึง 6 เดือน พร้อมบริการดูแลหลังการขาย หากสนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @marton หรือเบอร์โทร 02-918-2645 เครื่องขัดมันพื้นปูน All New Marton รุ่น 60 เซน คือตัวช่วยที่ทำให้งานขัดพื้นปูนของคุณง่ายยิ่งขึ้น มั่นใจเมื่อใช้ Marton